แท้ ว่าเป็นตาย้านแท้ ใหญ่หลายก็เป็นตาย้านเนาะ ดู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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปาด
ปาดอุ้ย
ปาดมันก็ขึ้นมาได้
ปาดตัว อุ้ยอุ้ยเธอเธอเธอ อุ้ยเธอวานลงไปเลิกๆแน่ อุ้ยตาย้านให้พุ่นน่ะ อุ้ยลงไปพุ่นไปพุ่น คือหลายแท้ ตายแล้วตายแล้ว ปาด
ปาดพี่เบิ่งมันขึ้นมา
โอ้ ย
ปาด
ปาดตัวใหญ่มาคักนึงเนี่ย ปื๊ด
ไปไปไปเอาขึ้นไป
ปาด อีหยังคือคักโพดแท้ อุ้ยว่านไปไกลๆพุ่นน่ะหันไปทางพุ่นน่ะ
เอาว่าไปไกลๆบ่อ่ะหนึ่งสองปุ๊บ
เออ
พูดเอา
ปาดเธอ ตัวใหญ่คักหลายก็เป็นตาย้านเนาะ อุ้ยสิมาสวบฉันซะละ
ไปเคลียร์หามันแน่นอนข้างล่างนั่น
อุ้ยบ่ ย้านมันสวบ มันสิสวบ ถามมันดูเอากาแฟนำบ่
ถามมันดู
มีขนม เอ บี ซี แล้วเอากาแฟนำบ่ ส่งกาแฟให้กิน
เจ็บมือแต่ว่ามันขึ้นมาทางเทิงใดเนี่ยนะ
เนาะ เวีย
มันเบือนกันขึ้นมา
บ่ดูตัวใหญ่พุ่นน่ะน่ะปาดโถ ปาดตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ ปื๊ด โพดโพบักโม่บักเตียง อุ้ย บ่กล้าเด้นี่ฉันย้านเด้นี่ตัวใหญ่โพด
เขาสิเศร้ากินได้ล่ะ
มันตัวใหญ่คักเนาะ ใหญ่หลายก็เป็นตาย้านว่ะ มึงดู อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
จะเอาจะเอาเม็ดนี่ลง
โอ้ อึ๊บแม่นขนาดโอ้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 
โอ้ โห ว้าว
เธอ
คือเก่งแท้
โอ้ยตกใจหมดว่ามันสิมาสวบฉัน
เบิ่ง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 